สวัสดีทุกคนค่ะวันนี้อ้อจะพามาดู ดอกไม้หน้าหนาวนะคะ ดอกไม้เมืองหนาวของที่นี่ค่ะ ออกแค่ หลังหิมะหมดนะคะ แล้วเขาก็จะออกแค่เดือนเดียวค่ะ สีม่วงน่า สนใจมากเลยค่ะ แล้วก็สวยมาก นี่ค่ะ ลักษณะเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าไม่มาเดือน นี้นะคะ ก็จะไม่เห็นเขานะคะ สวยงามมากๆค่ะ ออกตามพื้นหญ้านะคะ นี่ค่ะ ดอกเล็กๆเล็กๆเนี่ยใช่หมดเลยนะคะ มาดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ ภาษาฟินแลนด์เรียกว่า ซีนิรัวโก ออก็ไม่รู้ภาษาอังกฤษเช่นเดียวกันค่ะ แต่อ้อจะขึ้น ให้นะคะว่าภาษาอังกฤษ เขาชื่อว่าอะไรค่ะ สวยไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ นานๆอ้อจะได้มาเจอดอกไม้นะคะ เพราะว่าส่วนมากอ้อจะมาเดือนมิถุนาค่ะ มิถุนาก็จะเข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะคะ สวยไหมคะ นี่กำลังตูมเลยค่ะ พี่ค่ะกำลังสวยเลยค่ะ สีสวยมากเลยค่ะ ชอบสีม่วงด้วยค่ะ เก็บผ้าแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะกำลังตูมๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ว้าว อยู่ในดงดอกไม้ป่าค่ะ เขาจะออกแค่หน้านี้นะคะ พอเข้าสู่หน้าร้อนแล้ว เขาก็จะออกมากันค่ะ มีเฉพาะหน้าเดียวนะคะ กำลังเริ่มออกดอกแล้วค่ะ เยอะมากเลยค่ะ ทุกคนคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ว้าว แฟนบอกว่ามันต้องรออีกสักประมาณ เดือนหรือสองเดือนจะออกนะคะ แต่ก็ผิดพลาดนะคะ ปีนี้ออกเยอะอะค่ะ ในป่าเยอะแยะเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ ขอเก็บผ้าแป๊บนึงนะคะ ดอกสวยงามมากค่ะ ออกเป็นสีม่วงๆม่วงๆแล้วนะคะ ตามธรรมชาติเขาเลยค่ะ จะพาไปดูด้านโน้นนะคะ นี่ค่ะ ที่นี่ไม่มีกระเทียมป่านะคะ ไม่เหมือนทางยุโรปล่างนะคะ กระเทียมป่าเขาจะมีค่ะ นะคะไม่มีเลยค่ะ มีแต่ผัก ผักกูดนะคะ แต่ว่าเขายังไม่ออกเลยค่ะ แล้วรออีกสักระยะหนึ่งค่ะนะออกจะพาไปดูผักกูดนะคะ รอให้เขา ออกเต็มที่ก่อนค่ะ นี่ค่ะ เขาออกตามหญ้านะคะ ดอกเล็กๆเล็กๆนี่ใช่หมดเลยนะคะ ไม่น่าจะมีชื่อในภาษาไทยนะคะ เพราะว่า ดอกไม้ฤดูหนาวค่ะ ค่ะ สวยไหมคะ ว้าว สีม่วงค่ะ เกสรออกสี ขาวๆนะคะ นี่ค่ะ ออกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ ตามพื้นหญ้าตามป่านะคะ นี่ค่ะ ออกแบบนี้เลยค่ะ สวยงามมากค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้กำลังตุ้มๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกเล็กๆเล็กๆตามพื้นนะคะ เขาก็จะ ต้นไม่โตค่ะ นี่ค่ะ สีม่วงๆม่วงๆนี่ใช่หมดเลยนะคะ ยิ่งเดินเข้าป่าลึก ยิ่งเห็นเยอะค่ะ แล้วก็ ดอกแบบนี้นะคะ กำลังตุมๆมาเลยค่ะ เดินดูดอกไม้ก็เดินสำรวจเห็ด เช่นกันนะคะ แต่ว่าเห็ด ยังไม่เห็นเลยค่ะ จะมีเห็ดชนิดหนึ่งที่เหมือนสมองคนนะคะ แต่ว่าอ้อ ยังหาไม่เจอเลยค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเห็นนะคะ เห็นดอกสีม่วงๆม่วงๆค่ะ นี่ค่ะ ตามป่า จากม่วงๆม่วงๆเล็กๆนะคะ มองแบบมุมกว้างๆนะคะ จะเห็นดอกเล็กๆเล็กๆตาม พื้นค่ะ สวยงามมากค่ะ อ้อเข้ามาป่าลึกแล้วนะคะ ก็ยังมีดอกไม้ให้เราเห็นตามพื้นค่ะ ตาก็มองหาเห็ดนะคะ ว่าจะมีเห็ดไหม นี่ค่ะ ดอกไม้ แฟนก็เดินมาตามแล้วนะคะ ป่ามาที่นี่ค่ะ มันก็ไม่มีใบไม้นะคะ มันก็จะโล่งๆหน่อยๆค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเห็นสีม่วงๆนะคะ เจอดอกไม้สีชมพูค่ะ ทุกคนคะ นี่ค่ะ สีชมพู แต่จุดประสงค์เราก็อยากเห็นเห็ดนะคะ โอ้ยฝั่งนู้นสีม่วงสวยกว่าค่ะ ตามมาดูนะคะ สีม่วงเป็นแบบกลุ่มๆเลยค่ะ ว้าว เดี๋ยวต้องกลับให้ดูอีกด้านหนึ่งนะคะ หันหลังกลับค่ะ จะเห็นความสวยงามนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ เห็นมันอ้อมไหม สวยงามมากเลยค่ะ ตื่นเต้นค่ะครั้งนี้ เป็นครั้งที่สองที่ได้เห็นดอกไม้ที่นี้เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เรามองต่ำๆนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ ออกเป็นกลุ่มๆนะคะ เดี๋ยวอ้อจะแวะมาดูอีกค่ะว่า ถ้าเขาออกเยอะๆ แล้วจะสวยขนาดไหนนะคะ เดินไปดูอีกนี่ค่ะบนพื้น แล้วไปเดินอีกฝั่งนึงนะคะ อ้อเห็นสีสันสวยค่ะ หรือว่าเราต้องก้มให้ดูแบบนี้ค่ะ จะเห็นความสวยเขานะคะ อ้อมองตาเปล่าค่ะ อ้อเห็นสวยมากเลยค่ะ ออกเยอะค่ะ ตื่นเต้นค่ะทุกคนค่ะ สวย นี่ค่ะ ตามพื้น ใครเห็นแบบอ้อมั้งคะ หรือว่าอ้อจะก้มมองต่ำๆนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนคะ เห็นไหมคะ สวยไหม ตื่นเต้นเหมือนอ้อไหม สวยสวยค่ะเนี่ยค่ะ สวยงามมากค่ะ เห็นเงาอ้อนค่ะ นี่ค่ะ เรามองดูพื้นต่ำค่ะ แล้วก็มองรอบๆข้างค่ะ แล้วเขาจะสวยมากเลยค่ะ ว้าวยิ่งเข้ามาลึกๆยิ่งเห็นความสวยนะคะ มาดูด้านนี้กันค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะดอก สวยงามมากค่ะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ ว้าว แล้วก็นี่ สีชมพูเช่นกันค่ะ เราไปดูฝั่งนี้ โอ้ย ระดับสายตาอ้อมองต่ำๆนะคะ เขาจะสวยงามมากค่ะ นี่ค่ะดอกเล็กๆเล็กๆเล็กๆตามพื้นนะคะ แต่อ้อจะขับหลังหันนะคะ เพราะว่า อ้อเดินมาสวนทางเขาค่ะ หันอีกข้างนะคะ นี่ค่ะทุกคนคะเห็นไหมคะ ว้าวสวยงามมากเลยค่ะ นี่เงา อ้อพื้นต่ำๆนะคะนี่ค่ะ ดอกเล็กๆเล็กๆนี่ค่ะใช่หมดเลยค่ะ ใครเห็นเหมือนอ้อมาก หรือว่ามองในกล้องไม่เห็นคะ นี่ค่ะมอง ดอกเล็กๆเล็กๆเล็กๆตามพื้นค่ะสีม่วงๆสวยงามมากเลยค่ะออกเยอะมาก อันนี้ในป่านะคะเนี่ยค่ะ สวยงามมาก สวยจริงๆนะคะชอบประทับใจค่ะ ดูมุมนี้มั่งค่ะ นี่ค่ะ เห็นเงาอ้อแล้วค่ะนี่ค่ะ คนค่ะสวยไหมคะนี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ อยู่กับพื้นแบบ ถ้าเยอะๆเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ เขาจะสวยงามมากค่ะ คลิปนี้อ้อก็ขอลากันเลยนะคะ บ๊ายบายทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะ